กับสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนเด้อ FC ทุกท่าน ทุกทั่วโลก มาในยินดีฮับชมช่องของน้องพาโชคพี่น้อง ไปแค่นี้ แม่ตาข้าวคั่วปิ้งปลาทูพี่น้อง เมนูเฮาหลายอย่างเด้อมื้อนี้พี่น้อง ปี้งปลาทูแล้วก็ต้มบักโมน้อย
อันนี้ต้มบักโมน้อย
ยังบ่ทันสุกบักโมกะ เขาเจ้าเอาให้ เขาเจ้าแบ่งให้ อันนี้ปี้งปลาทู เมนูเฮามื้อนี้สิมีปี้งปลาทูแล้วก็อันขั่วดักแด้แน่
อันนี้คือดักแด้ ซื้อ แม่ตาซื้อมานำเขาเจ้า
แม่น ครึ่งโล
ขั่วใส่ใบบักขูด
แต่ว่าอันแบ่งครึ่งหนึ่งไว้ ครึ่งหนึ่งมื้ออื่น อันนี้สิเป็นแมงมัน ป้าโธ่ ตั้งบ่ได้ แมงมัน
แมงมันเก็บมื้อเว็น
แม่น สิป่นแมงมันกินกับต้มบักโมเบิ่งก่อนนะ จักบาด ลองสิป่นเบิ่งก่อนนะ ไปนั่งไปลูกไป นั่งนำพ่อใหญ่ไป เมนูปิ้งปลาทูสี่โตพี่น้อง กับต้มบักโมน้อย โอ้ ต้มบักโมน้อยก็อกๆ อยู่ ใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง สิป่นแมงมันกินกับต้มบักโมพี่น้องเอ้ย แล้วก็ปิ้งปลาทูนำ ขั่วดักแด้นำ เมนูเฮามีหลายอย่างมื้อนี้ มากินนำกันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่าน ทุกผู้ทุกคน กินข้าวแลงนำครอบครัวแม่ตาเด้อ เมนูแซ่บ ป่นแมงมันกินกับต้มบักโมก็แซ่บแล้วพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อ
ต่อป่นแมงมัน
ป่นแมงมันพี่น้อง เคยกินบ่
เฮาก็หากะสิเคยครั้งแรก
แม่น
บ่เคยกินป่นแมงมันจักเทื่อ
มันบ่หลายแล้วก็ป่นเอา น้องเน็ตว่าสิเคยครั้งแรก แม่ตาเฮ็ด
เคยกินแต่ขั่ว
ทุกอย่างเลยนะ แนวใดก็กินได้ ป่นกินกับต้มบักโม ก้อยน้ำพี่น้อง ป่นแบบก้อยน้ำได้เลยนะ บ่แม่นอันป่นเหนียวเด้
มาแม่ มาแม่ เปิดประตูแล้วมา
ฮะ
ชิมก่อน
เป็นยังไง
โอ้ แจ๋วเลย
แซ่บบ่ติ
แซ่บเวอร์ ใครบ่เคยกินมาเด้อ มาเด้อ ทะลุจอมาเลย ป่นแมงมันซะมาแซ่บแท้ กินกับต้มบักโมเอาเบิ้ง
ดักแด้ ต้มบักโมต้มบักโมน้อย
อย่าง
แม่นอย่างละน้อยแต่ว่าหลายอย่าง มีคนรักบักโมแล้ว คนน้อยรักบักโมแล้ว
เอากระโดดมา ป้าดพี่น้องดูเมนูเขา ป่นแมงมัน ขั่วดักแด้ปี้งปลาทู
ปิ้ง
ต้มบักโมน้อยโอ้เข้ากันอำลำแซ่บมาเด้อมาเด้อพี่น้องสุขุสุคนมากินนำกันเด้อ กินแหละพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ป่นแมงมันกินกับต้มบักโมเข้ากันอำลำ
สวัสดีป่าลุง ทุกงานเด้อ
อ้าว คือจัง
กินข้าวเด้อป่าลุงเด้อ มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้
ทุกงานปลาลุงไหมลูก
พ่อใหญ่แม่ใหญ่กินข้าวเด้อ
ป่นแมงมันครั้งแรกที่ได้กินป่าลุง
โยกมันหน่อยเฮ้ย มันหน่อยกะบิป่นนะ
มันมันแซ่บเลยป่าลุง
คือไปทางมันใหญ่นะ เออ โอ้ย
น่ะ
จักไม่อาบน้ำอยู่นี่คือจามแท้นี่
อันไหนบ่สุก
อาบแต่เว้นแล้ว
จะสิกินกับหยังโซะ จะกินมัน อ่ะ เอามา
ปลาทูเนอะ
กินโม อ่ะ เออ ปรุงไว้ ปรุงไว้ อ่ะ อ่ะ
กินจนในมัน
อ่ะ หมดกิน
มันกินเนาะ มันกินอันนี้ มันกินต้นแซ่บมัน
บ่คือเนาะ
เอามาขายที่เดิม
ยังไม่
บ่คืออันนี้ เลยอัน
อ่ะ
หม้อ
นี่ นี่
ดักแด้ใบตองกล้วยอันนี้แซ่บ
มันจะขายแบบนี้แหละ ดักแด้ใบตองกล้วย จะเห็นในต้นกล้วยพี่น้องมันน่ะหลายหลาย อย่าไป อย่าไป หลานสิกินบ่ เอาแม่ป้อน คันสิกินแล้วแม่ป้อน มันมีก้าง
เอาบ่กินบ่งกันเล่นไหม
นั่น มัน
โอ้ย ขอยอมตัวนั้นน่ะ
แซ่บบ่ บ่
กินบ่งเล่นในต้นจิกน่ะ ขอยอมเด้ บ่กินนำ
มันเป็นต้นจิก
มันเป็นห้ำ ห้างอะไร
เหลือป้อน
มันเป็นห้าง
กิน
ทำไง
บักโตใจดึบ
ว้า เขาเจาะไปเอาเนี่ย มันเป็นห้างแล้ว เขาไปแกะเอา ไปเห็นเขาเจาะเอา เขาต่อยห้างมันลงมา แล้วก็แกะเอา มันเป็นห้างแบบนี้ อ๋อ บอกกะกินทางเลย เอามา
นี่ทำบอกแม่ง
โอ้ย
กินแต่แมงบ่กินบ่
อันนี้มันก็คือกันแหละ
ลาวกินแมลงมาเหอะจังซั่น
พอมากินเลย
เอานี่อ่ะลูกอ่ะ อันนี้อ่ะ มามัมอย่าดื้อ
อาหารบ้านนอกเขากิน
อย่าดื้ออย่าดื้อเพียเฮ็ดของแม่ลูกหละอย่า
หมดกินแมลงไปแล้ว
เออป้าลุงสิบ่แพงเจ้า มาลูกมา
วิตามินซี
อะไรขี้เกียจมันสิแลดลงมาเลยนะแต่ทางหัวน่ะ
เออระวังเด้อเด้อ
นั่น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 แง้นขึ้นเบิ่งด้วย นั่นเฮ้ยเฮ้ยมามามา
มากินหม้อเลยมามา
มามามาอย่าเด้
เอาขี้เกียจขี้เกียจมาเลยเนี่ยเนี่ย นะ
มามามาอย่าเด้
นั่นขี้เกียจทั้งหัวนั่น
เกี่ยมลงมาแล้วเกี่ยมลงมาแล้ว
กลับคอมันเลยเด้อ
มาลูกมา
เอามากินนี่มากินอันนี้นี่
เอานี่อันนี้ไม่เอาให้เอาโมย
อืม
โมยอยู่บ่ตาย
เอาแมงมันนี่เอา แมงมันนี่
กิน
โชคน้อยป่วนพี่น้องเอ้ย
อ้าว นี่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 
นั่งลงนั่งลงลูก
ใช่
แซ่บพี่น้องเอ้ย
นี่ว่า เฮ้ย
สิได้กินป่นแมงมันกับต้มหมักโม่ว่าเข้ากันอำลำ
เฮ้ย เฮ้ยปากหม้อนี่
แซ่บ อาหารบ้านๆพี่น้อง
แล้วก็เป็นเรื่องเนาะ
แม่นแซ่บกว่าป่นจิหล่ออีก ยายว่าแซ่บกว่าป่นจิหล่อว่าสันสงสัยถือปากยาย
เอ้า
ว่า
มัน
นี่แบบบ่ปน
ว่านี่มันได้หลาย
อืมเรียนลูก
<laughs> ก็เป็นปนน่ะได้อยู่สองคาบ เอาไว้มื้อหนาพี่น้องบ้านหูสูตรแหละ หูสูตรแล้วมื้อหนาสิปนกินโลดมื้อหนานี่
ใครบ่ทันเคยกินอย่าพาไปใส่เด้อ
โอ้ สองเนาะ ว่าไปใส่ <laughs> แม่ตาสิป่นสู่กินบาดนี่พี่น้องเอ้ยได้ขึ้นมา ป่นนั้นมันได้จ้ำน้ำจ้ำในมันเนาะมันก็แซ่บ
อืม
แซ่บเวอร์เลยมาเด้อพี่น้องสุขุสุคนมานี่แม่ตาสิได้ล่าแล้วพี่น้อง คลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนเด้อ